จิตรกรรมฝาผนังไทยเป็นงานวิจิตรศิลป์อย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมของชาติเป็นประโยชน์ในการค้นคว้าประวัติศาสตร์โบราณคดีชีวิตความเป็นอยู่ศิลปวัฒนธรรมการแต่งกายตลอดจนการแสดงการละเล่นพื้นเมืองของแต่ละยุคสมัย การเขียนจิตรกรรมฝาผนังไทยจะไม่มีความลึกของภาพแบบศิลปะฝรั่ง ที่วัตถุที่อยู่ใกล้ผู้ดูภาพจะมีขนาดใหญ่ แล้วค่อยๆเล็กลงไปจนสุดสายตาแต่ของไทยจะเป็นการเขียนภาพที่คนและสิ่งของมีขนาดเท่ากันแต่ผลักระยะให้ห่างออกไปด้วยพื้นที่และน้ำหนักของสี เล่าเรื่องราวต่างๆโดยใช้ภูเขาต้นไม้คั่นในการแบ่งเรื่องอาจใช้เส้นหยักๆขนาดใหญ่หรือเส้นที่คล้ายคลื่นในการแบ่งภาพเรียกว่าเส้นสินเทา ส่วนใหญ่จะเขียนด้วยสีฝุ่นตามกรรมวิธีของช่างเขียนโบราณเนื้อหาจะเป็นเรื่องศาสนาพุทธประวัติทศชาติชาดกไตรภูมิวรรณคดีและชีวิตไทยตลอดจนพงศาวดารต่างๆ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย